พระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดวัดช้างให้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2505 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคัมพรทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ในการจัดสร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นนี้โดยเอาโครงมาจากหลวงปู่ทวดรุ่นเนื้อว่านรุ่นที่สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2497 ซึ่งเป็นเนื้อผงมาสร้างให้เป็นเนื้อโลหะ ทั้งนี้พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคัมพรได้ทรงรับสั่งให้อาจารย์สวัสดิ์หล่อพระหลวงปู่ทวดเนื้อโลหะหลังเตารีดขึ้นมา3แบบคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็ก และอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพระปั๊มเมื่อเวลาหล่อพระออกมาแล้วพระพิมพ์ใหญ่บางส่วนหล่อออกมาไม่สวยติดไม่เต็มจึงนำพระองค์ที่ติดแม่พิมพ์ไม่เต็มมาปั๊มซ้ำลงไปใหม่จึงเกิดเป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ปั๊มซ้ำขึ้นมา ขณะเดียวกันพระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางนั้นพระส่วนใหญ่หล่อออกมาพระไม่ค่อยสวยเป็นส่วนใหญ่ครับ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์กลางจึงต้องนำมาทำแม่พิมพ์ใหม่และทำการปั๊มซ้ำเกือบทั้งหมด พระพิมพ์กลางจึงเป็นพระที่มีการปั๊มซ้ำเป็นส่วนมากและมีพระพิมพ์กลางบางองค์ที่ติดแม่พิมพ์ดีอยู่แล้วแต่ก็มีจำนวนน้อยที่ไม่ได้ปั๊มซ้ำจึงเป็นที่มาเรียกว่าพระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำ พระหลวงปู่ทวดรุ่นพุทธศักราช 2505 ทุกพิมพ์ทั้งพิมพ์หลังเตารีดพิมพ์ปั๊มซ้ำและพิมพ์หลังหนังสือล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ต่างๆมากมายและเป็นที่นิยมเสาะหาของผู้นิยมพระเครื่องเพื่อไว้คุ้มครองเป็นสิริมงคล องค์นี้เป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ อันดับแรกในการดูจำพิมพ์ให้แม่นด้านข้างยอดบนจะหนาและโยลงมาด้านหน้าลักษณะคล้ายเรือสำเภาบริเวณกลีบบัวมีความคมชัดผิวองค์พระเป็นผิวคล้ายมะระย่นๆรวมถึงรอยขี้เบ้าตามซอกขององค์พระขี้เบ้าออกเป็นสีส้มน้ำตาลของแท้ต้องเป็นแบบเช่นองค์นี้นะครับที่สำคัญต้องมีรอยเก็บตะไบด้านข้างและมีรอยตัดฉนวนที่ก้นด้านหลังจะมีรอยแทงตะไบไม่หยาบมากและแทงไปในทิศทางเดียวกัน จุดสังเกตหากผิวพระเป็นหลุมๆเช่นนี้แท้แน่นอน หากเป็นหลังเรียบจะเป็นของปลอมครับ